เพื่อนๆในวงตลกก็จะแซวอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าตั๊กบริบูรณ์แอบซ่อนใครไว้หรือเปล่า เรื่องนี้ตั๊กก็สะอึกทุกทีว่าตัวเองไม่เคยมีใครที่แอบซ่อนไว้ นี่แหละครับ ตลกก็จะเอาเรื่องต่างๆมาพูด ส่วนเรื่องไหนจริงไม่จริง แฟนคลับก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับ ส่วนใหญ่ตลกก็จะสร้างสีสัน สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆอยู่เสมอ และตั๊กบริบูรณ์เขาก็มีสไตล์ความเป็นตลกที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากให้ตั๊กบริบูรณ์เล่นตลกสไตล์แบบเดิม แต่ตั๊กก็เคยพูดเอาไว้ครับ ว่าสไตล์แบบนั้นจะเหนื่อยมากๆ ถึงแม้ตอนนี้จะไม่ได้เล่นตลกสไตล์แบบเก่า แต่ก็มีผสมผสานกันมาบ้าง อาจจะเห็นนานๆทีที่มีตลกแบบเก่าที่เขาเล่น แต่ก็ขอให้แฟนๆได้เข้าใจ ตอนนี้ตั๊กก็มีครอบครัวที่สมบูรณ์ และเป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆครับ อาจจะมีตลกด้วยกันที่เล่นนอกบทเกินไปบ้าง แต่อย่างไรตั๊กก็เคยพูดเอาไว้ว่า นี่เป็นแค่เรื่องงานเท่านั้น จริงๆ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ ถือว่าเป็นตลกคนหนึ่งที่สุดยอดจริงๆเลยครับ